บริเวณบ้านที่รกปลูกต้นไม้หลายๆต้นเพิ่มความสดชื่นร่มรื่นให้บริเวณบ้านสร้างบรรยากาศที่ดี
เพื่อ และ
ต้นไม้บางชนิดก็ดักจับฝุ่นละอองนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อต้นไม้มารวมกันหลายๆต้นเขาเจริญเติบโต การจัดตกแต่งจึงมีความจำเป็นค่ะ วันนี้จัดสวนเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายคือไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ฝั่งขวาพืชผักสวนครัว วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบสวย ไม้มงคลฟอกอากาศท่ามกลางสายฝน
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคนย่าย่าจัดสวนใหม่นะคะ จัดมา 2-3 วันแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จประมาณ 80% ค่ะ เที่ยงนี้ฝนตกจึงนำบรรยากาศตอนฝนตกมาให้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทางเข้าสวนเป็นทางเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้มีสีสัน เพราะกล้วยไม้ช้างแดงกำลังบานสะพรั่ง และดอกแก้วที่อยู่ใกล้กันนะคะ ก็กำลังออกดอกด้วยค่ะย่าย่าจึงนำไม้กระถาง ซึ่งย่าย่าเคยทำคลิปปลูกไม้กระถางเหล่านี้ไว้แล้วค่ะ เป็นไม้กระถาง Super White Super Red และ Super Pink นะคะ ในสวนอาจจะดูรกไปหน่อยเพราะยังไม่เสร็จค่ะ เสร็จแล้วคร่าวๆก็เสร็จยังไม่ 100% นะคะ ก็ต้องมีอีกหลายกระถางที่ต้องยกและก็ยกไปยกมา นี้ใช้เวลา 3 วันเลยค่ะ ใช้เวลามากนะคะ รวมทั้งช่วงหัวค่ำก็จะมาขลุกอยู่ในสวนนี้นะคะ ใส่ไฟส่องกบเข้าที่หัว ก็ ทำไปทำมาจนกว่าจะถึงเวลาเข้านอน จึงเลิกกิจกรรมนี้ค่ะ การจัดสวนนี้จัดตามใจฉันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสวนค่ะ สวนนี้สวจัดเองนะคะ จัดตามใจฉัน คลิปนี้เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ ฝนตกที่บ้านย่าย่าก็จะมีเสียงน้ำฝนแทรกเข้ามาด้วยค่ะ เมื่อเดินผ่านเข้ามาบริเวณสวน ไม้กระถางขวามือก็มีต้น Super Pink Super White และ Super Red นะคะ และก็มองเลยไปก็จะเป็นไม้กระถาง เป็นผักสวนครัว ต้นผักกุยช่ายค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้ใบสวย ตระกูลอโกลนีมาเป็นส่วนมากนะคะ ก็จะมีไม้อื่นๆแซมบ้างค่ะ ตรงนี้เป็นหลังคาซาเลนค่ะ ลดความร้อนแรงของแสงแดด ลดความแรง ความกระแทกของเม็ดฝนได้ย่าย่ามาคลุกมาทำงานอยู่ตรงนี้ 3 วันในช่วงเช้านะคะ ก็ร้อนนิดๆต้องพกน้ำมาด้วยค่ะ เพราะช่วงเช้าอากาศร้อนฝนไม่ได้ตกอย่างนี้นะคะ พอหลังเที่ยงแถวบ้านย่าย่าที่สงขลาหลังเที่ยงนี่ฝนตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ ไม้บางชนิดก็ยังวางปนรวมๆกันอยู่นะคะ เพราะยังจัดไม่เสร็จค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีกลุ่มของ Super Red Super White วันนั้นย่าย่าปลูก 6 กระถางนะคะ แยกมาอยู่ตรงนี้ 3 กระถางค่ะ แขวนไว้ที่ทางเข้า 3 กระถาง เพื่อเพิ่มสีสันความสวยกับสวนนะคะ จึงมาวางไว้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เมื่อก่อนจะมีไม้กระถางต้นโตๆซึ่งยกไปอยู่ด้านหลัง คือแถวนี้นะคะ โยกไปอยู่ด้านหลัง เพราะต้นเขาโตเราสามารถมองเห็นแต่ไกลค่ะ การปลูกไม้มงคลไม้ฟอกอากาศลงกระถาง เวลาโยกย้ายจะสะดวกค่ะ ยิ่งถ้าเราใส่จานรองด้วยนะคะ เราสามารถลากโดยไม่ต้องกลัวว่า รากของต้นไม้จะขาดหรือกระทบกระเทือนค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูความสดชื่นยามฝนตกนะคะ นี่ก็นำมาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งมีหลากหลายชนิดวันนี้อ่านชื่อไม่ทันนะคะ ไม่ขออ่านชื่อต้นไม้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นคูน้ำซึ่งระบายมาจากน้ำฝนที่หลังคาค่ะ คูน้ำนี้จะไปเชื่อมกับคูน้ำที่อยู่หน้าบ้านที่ติดกับถนนในหมู่บ้านนะคะ มองไปทางนี้ก็คือเพชรน้ำหนึ่ง ย่าย่าก็โยกต้นเพชรน้ำหนึ่งมาไว้ฝั่งนี้ค่ะ 2ต้นคู่ มาไว้ด้านนี้นะคะ เมื่อก่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ด้านหลังของกระถางเพชรน้ำหนึ่งมองไปไกลๆโน่นรางน้ำฝนนะคะ ฝนกำลังตกค่ะ ตัวบ้านกับสวนอยู่ใกล้กันมากค่ะ อากาศดีดีหากเราปลูกต้นไม้รอบๆบ้านนะคะวนกลับมาทางนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้แยกให้ดูว่าด้านขวามือเป็นต้นผักกุยช่าย เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ ว่าเมื่อออกไปจากตรงนี้จะเป็นต้นอะไร ผ่าน Super White ซึ่งเป็นสีขาว Super Red ซึ่งเป็นสีแดง และ Super Pink ซึ่งเป็นสีชมพูเข้มค่ะ แทบแยกไม่ออกใช่ไหมคะ ระหว่าง Super Red กับ Super Pink ถัดมาอีกหน่อยก็เป็นอโกลนีมาแสงจันทรานะคะ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือก็จะเป็น สวนผักที่เมื่อกี้บอกว่าแยกมาอีกทางหนึ่งนะคะ คือแยกเดินมาเข้าทางไม้ใบสวย หากดูไม้ใบสวยเสร็จ หันหลังกลับก็สามารถเห็นสวนผักอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะแหล่งอาหารของสวนะคะ ย่าย่าก็ปลูกใส่กระถางไว้หลายกระถาง บริเวณยังจัดไม่เสร็จนะคะ กำลังโตค่ะ ต้นกุยช่าย นี่ก็จัดไม่เสร็จค่ะนำวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆจัดไป ตรงนี้จะกั้นแดน แบ่งแดนนะคะ ด้วยสแลนสีดำ เพราะทางฝั่งของต้นผักกุยช่ายไม่ต้องพรางแสง ด้วยสแลนที่หลังคาค่ะ ผักกุยช่ายชอบแดด แต่ส่วนไม้ใบสวยต้องพรางแสงหลังคานะคะ เป็นสแลนเก่าแต่ดึงใหม่ให้ตึงขึ้น และรื้อ ขยะที่อยู่บนหลังคาออกด้วยนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย